เก็บเงินเข้าไปเพื่ออะไร
ต้นเหตุ
เก็บเงินเขาแล้วไม่ได้เก็บน้อยๆเก็บ 450 บาท
ต้นเหตุก็หน่วยราชการที่ลาหลวงที่เกิดเหตุการณ์
มันไม่ควร
ถูกต้องถูกต้อง
มันไม่ควรจะต้องจ่าย
ครับผม
มันไม่ควรเลย
ครับผมเห็นด้วยครับ
ไม่ควรจะต้องจ่าย
รถไปเทหินเททรายไม่ได้นอนไม่ได้ไปกินข้าว
ตรวจตรวจก็ตรวจไม่เป็นไรไม่ว่ากัน แต่ว่าไม่ควรจะต้องจ่าย 450 บาท คุณคิดว่า 450 บาทมันเยอะหรือมันน้อยสำหรับคนที่เข้าหาเช้ากินค่ำ
ใช่
ใช่
ค่าแรงขั้นต่ำยังไม่ได้เลย
เออ
อ่าค่าแรงขั้นต่ำยังไม่ได้เลย
ไม่ควรไม่ควรจ่าย เดี๋ยวตรวจเสร็จแล้วไม่ต้องจ่าย
ผมจ่ายไปแล้วอะพี่
ไม่ควรจะต้องจ่าย
อ่า ค่าค่าแรงขั้นต่ำยังไม่ได้เลยค่าแรงขั้นต่ำอะ
เขาเอาตังค์ก่อนตรวจครับเขาเอาตังค์เขาเอาตังค์ก่อนตรวจพี่
ทำอย่างนี้ไม่ถูก
ผมจ่ายไปแล้ว
ถ้าเอาตังก่อนตรวจไม่ต้องตรวจ
มันไม่ให้ไปอะผมผลไม้เน่าหมดเลยนะปักสินค้า
ได้ผลไม้มันเน่าหมดอะรถสินค้าราคาเป็นล้านอยู่ในรถอะบอกว่าไม่ตรวจไม่ไม่
ก็ดูสิ
ครับผม
ต้องเข้า ไม่ตรวจไม่ต้องเข้า สินค้าราคาเป็นล้านเลยอยู่ในรถอะ
ไอ้ห่ามันไม่ควร
ถูกต้องครับ ผมไปส่งของเนี่ยไปส่งโรงเครื่องแกงไม่ได้นอนอ่ะ
อ่า เราเป็นคนเราเป็นคนไปส่งของอ่ะ
จ้างบริษัทรัฐบาลต้องเป็นหน้าที่ของของรัฐบาลที่จะต้องไปจ้างบริษัทมาตรวจ
กี้กี้
มันไม่ควรจะมาเอาเงินจากชาวบ้านไปจ่ายบริษัท
ตะกี้ตะกี้
มันหมายความว่ายังไง
ตะกี้หน้าด่านบอกว่า ไม่ตรวจออกไปเลย ไม่ตรวจออกไปเลย
มันไล่กลับเมื่อเช้ามันไม่
อ้าว ไม่ตรวจออกไปเลย
ไม่ถูก
ที่หายพูดมา
ไม่มันไม่มันมันใช้ไม่ได้แบบนี้ จะตรวจก็ตรวจไม่เป็นไร แต่ว่าไม่ควรจะเก็บเงิน
ใช่
มันเป็นหน้าที่ของรัฐบาล ไม่ใช่ว่ารัฐบาลไปจ้างบริษัทมาแล้วมารีดถารีดนาทาเล้งกับประชาชนอย่างนี้ได้ยังไง ไม่ถูก อะไรที่ต้องจ่ายก็เราก็ต้องจ่ายแต่อย่างเนี้ยมันไม่สมควรที่จะต้องจ่าย